ตอนที่ 30 อ้อมกอดที่แสนอุ่น ในนิยายเสียงเรื่องผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจ ผมไหว้แล้วนะ อย่าทำอะไรผมเลย มาร์กเอ่ยเสียงสั่นเครือ พร้อมกับยกมือไหว้ ตอนนี้เขารู้สึกหวาดกลัวชายสองคนตรงหน้า จนร่างกายของเขาสั่นเทาไปทั้งร่าง ไม่เลือกก็ดี ฉันกับพี่ชายจะจัดการให้สาสมกับสิ่งที่แกทำต่อน้ำหอมและลูกๆของฉัน อย่าทำอะไรผมเลย ผมช่วยดูแลน้ำหอมกับลูกๆมาตั้งหลายปี เห็นความดีของผมบ้างสิ ปล่อยผมไปเถอะนะครับ มาร์คพยายามหว่านล้อม แกช่วยดูแลน้ำหอมกับลูก หรือว่าช่วยทรมานลูกกับเมียของฉันกันแน่ แกมันนรกส่งมาเกิดชัดๆ และพวกฉันสองคนจะส่งแกไปเฝ้ายมพบาลเอง พูดจบ นิโคตินกับพี่ชายก็ช่วยกันจัดการกับมาร์กอย่างสาสมสำหรับตอนที่ 30 นี้นะคะ แอดจะไม่ขออ่านวิธีการว่าสองสี่พี่น้องทำอย่างไรกับมาร์คซึ่งผู้เขียนทัศนียาวลีเขียนอธิบายไว้ถี่ยิบทุกกระเบียดนิ้ว ท่านผู้ฟังสามารถหาอ่านได้เต็มรูปแบบที่ tanvalai.com นะคะ สรุปง่ายๆก็คือมาร์คหายไปตลอดกาลนานเทิน ตอนนี้ทุกอย่างก็คงจะดีขึ้น น้องชายของเขาคงจะมีความสุขเสียที นิโคลัสหันมาตบบ่าของน้องชายเบาๆ หวังว่าน้ำหอมคงจะเห็นใจนาย และเห็นถึงความดีของน้องชายของเขาบ้าง ถึงว่าน้องชายของเขาจะเคยเป็นคนสารเลว เป็นคนชั่ว เป็นคนไม่ดีมาก่อน แต่เขาก็รักน้ำหอมมากอย่างจริงใจ นิโคตินไม่เคยมองผู้หญิงคนไหนเลย นอกจากน้ำหอม เขามั่นคงในความรักที่มีต่อเธอ และซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง ถึงแม้ว่าน้ำหอมจะไม่เคยรักเขาบ้างเลยก็ตาม ผ่านไป1 ชั่วโมง พี่ครับ ถึงตอนนี้ผมจะไม่บังคับเธออีกต่อไปแล้ว ถ้าเธออยากจะอยู่คนเดียว โดยที่ไม่มีผม หรือว่าเธอต้องการแบบไหน ผมจะไม่ว่าอะไรเธอเลย ผมจะเคารพการตัดสินใจของเธอ แต่ผมจะขอช่วยดูแลเธอกับลูกอยู่ห่างๆ แบบห่วงๆ โดยไม่ให้ลำบาก ไม่ให้เหนื่อย ผมจะหาให้เธอทุกอย่าง ไม่ว่าเธอกับลูกอยากได้อะไร ผมจะมอบความสุขให้แก่พวกเขา และจะไม่ปล่อยให้พวกเขาต้องลำบากอีกต่อไปแล้ว เอาน่า มันผ่านมาแล้วนะติน มีอะไรเดี๋ยวก็ค่อยคุยกันดีๆ อย่าลืมนะว่าตินยังมีลูกอีกตั้ง2 คน พี่เชื่อว่าความรักของตินที่มีต่อน้ำหอม ต้องเอาชนะใจเธอได้แน่ๆ ถือคติตีหมึนเข้าไว้ ไม่ต้องมาพระเอกฟอร์มมาก ผู้หญิงเขาไม่ได้รักผู้ชายตรงที่รวยหรือหล่อหรอกนะ เขารักคนที่รักเขากับลูก และคอยปกป้องดูแล อยู่ด้วยกันแล้วอบอุ่น ถ้าผู้หญิงด่าก็ให้ทำมึนๆใส่ ผู้หญิงด่าแปลว่าผู้หญิงรัก ถ้าเขาด่ามากก็แปลว่าเขารักมาก รับรองใช้วิธีนี้ได้ผลได้ผลดีจริงๆ มันจะจริงเหรอพี่ ถ้าเกิดเธอหนีไปอีกล่ะ หนีก็บ้าแล้วล่ะ ลูกก็มีด้วยกันแล้ว หัดฉลาดแบบพี่หน่อยสิ ครับพี่ นิโคตินเอ่ยพร้อมกับยิ้มให้กับนิโคลัส ระหว่างทางกลับบ้านเมื่อรถของเขาขับผ่านร้านไอติม นิโคตินก็ขอให้พี่ชายจอดรถเพราะอยากจะลงไปสั่งสอนเจ้าของร้านที่รังแกลูกแฝดของเขา ถึงตอนนี้ตอนที่ 31 แอดก็ไม่ขออ่านทั้งหมดนะคะ แต่ก็ถือว่านิโคตินเด็ดสระตีไม่น้อยเลยทีเดียว ถึงกับระเบิดร้านไอติม ลูกของนิโคติน ใครอย่าแตะ ไปกันเถอะติน ฉันคิดถึงลูกแล้วล่ะ ผมว่าคนอย่างพี่คิดถึงแม่ของลูกมากกว่า ใช่ไหมพี่ ทำไงได้ล่ะ ก็ฉันมันคนติดเมีย เมียทั้งรักทั้งหลง นิโคลัสคุยโม้ทันที ถ้าหอมรักผมก็คงจะดีนะ ครอบครัวของเราจะได้สมบูรณ์แบบเสียที แต่ก็ช่างเถอะ ผมรักเธอแค่ฝ่ายเดียวก็พอ เห็นเธอมีความสุข ผมก็พอใจแล้ว แน่ อย่ามาพระเอกให้มาก ตีเหมือนเข้าไว้ จำคำพี่สอน คืนนี้แกก็นอนบ้านพี่ เดี๋ยวพี่จะจัดห้องนอนใหญ่ไฟกระพริบให้ ส่วนหลานๆ เดี๋ยวฉันให้รถจัดการเอง ไม่ต้องเป็นห่วง แต่ผมอยากนอนกับลูกๆผมด้วย เอาน่า ลูกๆน่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้ห้องติดกัน แบบมีประตูเชื่อมหากันได้เลย แกไม่ต้องกังวลไป ปรับความเข้าใจกับหอมให้ได้เสียก่อน ผ่านมาหลายปีขนาดนี้ อย่าปล่อยโอกาสให้มันหลุดมือไปอีก ชีวิตของคนเรามันสั้นนัก จะทำอะไรก็รีบทำ ปรับความเข้าใจกับเธอ แล้วแสดงความรักกับเธออย่างจริงจัง และจริงใจ ความสุขมันจะวิ่งมาหาตัวแกเอง น้ำหอมไม่ใช่คนใจร้ายใจดำอะไร เธอเป็นคนไม่ค่อยพูดด้วยซ้ำ แกต้องใช้ใจของแกคุยกับใจของเธอ อย่าบีบบังคับเธอ แล้วน้ำหอมจะเปิดใจคุยกับใจแกเอง จำเอาไว้ไอ้น้องชาย ตีมึนเข้าไว้ ผมใช้เวลา3 ปีที่อยู่กับเธอ แต่เธอไม่เคยลืมพี่เลยสักวัน ตอนนั้นผมท้อ ผมอยากจะเอาชนะพี่ทุกอย่าง สันดานของผมตอนนั้นคือแพ้แล้วผ่าน ไม่ว่าผมจะทำดีกับเธอมากมายแค่ไหน เธอก็ไม่เคยเห็นความดีของผมเลย กลับคิดถึงพี่ตลอดเวลาด้วยซ้ำ แต่ตอนนั้นน้ำหอมยังไม่มีลูกจึงยึดติดอยู่กับฉัน แต่ตอนนี้มันผ่านมาหลายปีแล้วนะ ความคิดของคนเรามันก็เปลี่ยนไป ฉันเชื่อว่าความดีของแกจะทำให้หอมยอมเปิดใจ ผมขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับพี่ ผมรักเธอ รักเธอมาก และพร้อมที่จะดูแลเธอกับลูกไปตลอดชีวิต ขอแค่เธอยอมเปิดใจ รับผมเข้าไป ผมจะทำให้เธอเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉาที่สุดในโลก หวังว่าเธอจะเปิดใจให้กับผม เข้าไปบอกน้ำหอมในบ้านโน่น ไม่ต้องมาบอกกับพี่ อย่าลืม ตีมึนเข้าไว้ ตื้อเข้าไว้ หอมต้องรักนายแน่นอน เชื่อพี่ นิโคลัสเอ่ย พร้อมกับเดินจับมือนิโคตินเข้าบ้าน แล้วก็เจอกับโรสลินและน้ำหอม พร้อมกับบรรดาลูกๆของพวกเขาที่นั่งรออยู่แล้ว ไปอาบน้ำอาบท่ากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวลงมาทานข้าวพร้อมกัน โรสลินเอ่ยขึ้น จ้า เดี๋ยวพี่โคจะไปอาบน้ำ ว่าแต่รถไปช่วยพี่อาบน้ำหน่อยสิ นิโค บ้า บ้าจริงๆเลย โรสลินยิ้มอย่างอายๆ แต่ก็เดินตามนิโคลัสขึ้นไปข้างบน หอม นิโคตินส่งยิ้มให้กับเธอ น้ำหอมส่งยิ้มหวานตอบ นิโคตินรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง แต่แววตาของน้ำหอมที่มองมาที่เขามันว่างเปล่า เหมือนคนไม่เคยรู้จักกัน รีบไปอาบน้ำสิ ยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะ เสียงนิโคลัสตะโกนโบกเวก ครับ ครับพี่ นิโคตินวิ่งตามนิโคลัสขึ้นไปข้างบน เขารีบอาบน้ำ จากนั้นก็ลงมาที่โต๊ะอาหาร เขารีบเข้าไปนั่งเก้าอี้ข้างๆกับน้ำหอม เด็กๆกินข้าวแล้วเหรอรถ ทำไมไม่เห็นเด็กๆมากินข้าวด้วยกันเลย เด็กๆทานกันหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เหมยพาเด็กๆไปเล่นนะคะ วันนี้มิราจะขอเล่นกับปลาทองและปลาทู ส่วนนิรินก็อยากให้ปลาทองกับปลาทูไปนอนด้วยที่ห้อง ดีเลยลูกพ่อ ทำดีมาก ตินจะได้เคลียร์กับแม่หอม นิโคลัสเอ่ยขึ้น ทำไมต้องเคลียร์กับหอมด้วยล่ะคะ หอมกับตินคนนี้ เราเคยมีเรื่องอะไรต่อกันเหรอคะ หอมรู้จักแค่ตินที่เปลี่ยนชื่อเป็นมาร์ค มาร์คเขาบอกว่าเขาเป็นสามีของหอม เธอเอ่ยเสียงสั่นเครือ พร้อมกับจ้องหน้าของนิโคตินด้วยความสับสน เชี่ยเอ้ย นิโคตินสบถออกมาเบาๆ ไอสารเลวนั่นสวมรอยเป็นเขา หอมเป็นอะไร ทำไมหอมถึงจำตินไม่ได้ หรือว่าเป็นเพราะอุบัติเหตุนั้น มีอะไรเหรอติน นิโคลัสเอ่ยถามน้องชาย นักสืบเคยบอกผมว่าหอมเคยโดนรถชนและรักษาตัวอยู่นาน น่าจะใช่ น่าจะใช่แน่ๆ เธออาจจะมีปัญหาเรื่องความทรงจำ หอม นิโคตินคนนี้คือสามีของหอม น้ำหอมจ้องหน้าของเขา แล้วหันไปถาม นิโคตินคือสามีของหอมเหรอคะ คุณรส ใช่จ้า ส่วนคนนี้ก็คือนิโคลัส เขาเป็นพี่ชายของนิโคติน เป็นสามีของรถเองค่ะ รสลินเอ่ยตอบ น้ำหอมมองหน้าของนิโคลัสก่อนที่จะส่งยิ้มหวานให้ นิโคตินมองภาพนั้นก่อนจะถอนหายใจแรงๆออกมา หอม หอมจำได้ไหม จำไม่ได้ค่ะ ถ้างั้นก็ไม่เป็นไรนะ จำแค่ว่านิโคตินคนนี้คือสามีของน้ำหอมก็พอ ตอนที่หอมหนีไป รู้ไหมว่าตินตามหาหอมแทบพลิกแผ่นดิน และคนที่รักหอมมากที่สุดก็คือนิโคติน เขาจะเป็นคนที่ปกป้องน้ำหอม และเขาก็คือพ่อของลูกๆของหอม ผู้ชายคนนี้ถึงจะไม่ใช่คนดีมากมาย แต่เขาก็คือคนที่รักหอมกับลูกมากที่สุด หอมจำเอาไว้นะ ค่ะ แล้วมาร์คคือใคร ทำไมเขาต้องสวมรอยเป็นตินด้วยล่ะ มันก็แค่ไอ้แมงดาที่อยากได้เงินของหอมเท่านั้นเอง เพราะมันรู้ว่าเงินที่ตินเคยให้กับหอมมีเยอะ มันเลยเลือกที่จะปอกลอก มันคือคนเลวที่พาหอมกับลูกไปปล่อยให้ลำบากตั้งหลายปี ต่อไปนี้หอมไม่ต้องกลัว ตินจะดูแลหอมเป็นอย่างดี จะไม่ให้ลูกกับหอมต้องลำบากอีกแล้ว ตินสัญญา เขาเอ่ยอย่างมาดมั่น พร้อมกับส่งยิ้มอ่อนหวานให้กับเธอ น้ำหอมมองหน้าของนิโคติน ก่อนที่จะส่งยิ้มกลับมาให้เขาเช่นกัน เพียงแค่เห็นรอยยิ้มของหญิงสาว ใจของเขาก็ลิงโลดด้วยความดีใจ กินข้าวกันเถอะนะ จะได้ไปพักผ่อน เดี๋ยวรถจะดูแลหลานๆเองนะคะ ตินกับหอมไม่ต้องเป็นห่วง หอมก็พักผ่อนเยอะๆ ทานเยอะๆด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น้ำหอมเอ่ยขอบคุณ เดี๋ยวรถจะให้เหมยไปทายาให้ที่ห้องนะคะ ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวตินทาให้เอง ไม่ต้องรบกวนเหมยดีกว่า ดีมาก นิโคลัสเอ่ย พร้อมกับกระตุกยิ้มมุมปาก ทุกคนพูดคุยกัน พร้อมกับทานข้าวด้วยความสนุกสนาน ความสุขเหมือนจะอยู่ใกล้ๆแล้ว แต่ในความรู้สึกของนิโคติน เขาเองก็ยังหวาดหวั่นอยู่ดี เมื่อนึกถึงอดีตที่เขาเคยทำกับเธอเอาไว้ ถ้าเธอจำอดีตได้ขึ้นมา เธอจะอภัยให้เขาหรือไม่ น้ำหอมหยิบขวดยามาทาตามเนื้อตามตัวของเธอ เพราะมาร์คฝากรอยช้ำเอาไว้ ถ้านิโคตินไปช่วยเธอไม่ทัน เธอก็คงจะเจ็บตัวมากกว่านี้ อย่างไรเสีย เธอเองก็นึกขอบคุณเขาอยู่ในใจไม่น้อย เสียงเปิดประตูห้องนอน เปิดเข้ามา เป็นนิโคตินที่เดินเข้ามาหาเธอ น้ำหอมมองหน้าของนิโคติน ก่อนที่จะขมวดคิ้วเป็นปม นายเข้ามาทำไม ก็เข้ามานอนไงล่ะ นิโคตินเอ่ย พร้อมกับนั่งลงข้างๆน้ำหอมบนเตียง มา เดี๋ยวตินทายาให้นะ ไม่เป็นไร หอมทาเองได้ เอามาเถอะนาเราเป็นผัวเมียกัน ก็ต้องทายาให้กันอยู่แล้ว นิโคตินเอ่ย พร้อมกับแย่งยาที่มือของน้ำหอม มาทาที่หลังให้กับเธอ เขาบีบยาลงบนฝ่ามือ ก่อนจะทาที่แผ่นหลังของน้ำหอม เขาบรรจงทาอย่างเบามือ รอยช้ำตามตัวของเธอที่เกิดจากการกระทำของมาร์ค นิโคตินมองรอยช้ำนั้น ก่อนที่เขาจะร้องไห้ออกมา นาย นายเป็นอะไร น้ำหอมหันมาเอ่ยถาม พร้อมกับจ้องหน้านิโคติน และใช้มืออันแสนบอบบางของเธอซับน้ำตาให้แก่เขา ขอโทษ ตินขอโทษนะหอม ขอโทษที่ดูแลหอมไม่ได้ ขอโทษที่ปล่อยให้หอมกับลูกๆต้องลำบากตั้งหลายปี นายไม่ต้องขอโทษ นายไม่ต้องร้องไห้หรอกนะ หอมไม่รู้ว่าก่อนหน้าที่หอมจะจำอะไรไม่ได้ หอมกับนายเราเคยเป็นแบบไหนมาก่อน ถ้ามันจะมีความผิด ความผิดทั้งหมดก็คงไม่ใช่ของนายคนเดียวหรอกนะ ถ้าจะผิดมันก็ผิดที่ตัวของหอมเองด้วย หอมจำอะไรไม่ได้เลย แล้วยังถูกคนอื่นสวมรอยเป็นสามีอีก เขาปล่อยให้หอมลำบากตั้ง5 ปี โดยที่ไม่เหลียวแลพวกเราเลย เขาไม่เคยไปหาปลาทองปลาทู หอมยังคิดว่าเขาเป็นพ่อภาษาอะไร ทำไมถึงไม่ห่วงลูกบ้างเลย แต่ที่ไหนได้ เพราะเขาไม่ใช่พ่อ แต่คนที่เป็นพ่อก็คือนายต่างหากล่ะ ขอโทษนะ ขอโทษที่หอมจำอะไรเกี่ยวกับนายไม่ได้เลย ขอโทษจริงๆ ถ้างั้นเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะหอม ให้เวลาหอมหน่อย ถ้าหอมพร้อมเมื่อไหร่ หอมจะเปิดใจรับตินเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของหอมและลูกๆ อย่างไม่มีเงื่อนไข ถ้านายเป็นพ่อของปลาทองและปลาทูจริงๆ หอมคงเปิดใจให้ตินได้ไม่ยาก ขอบคุณมากนะ ที่ตินรักหอม น้ำหอมเอ่ยออกมา พร้อมกับน้ำตาไหลรินอาบสองแก้มนวล ตินสัญญา ต่อจากนี้ไป ตินจะไม่ปล่อยให้หอมต้องลำบากอีกแล้ว ตินจะทำให้หอมเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด ตินรักหอมนะ รักมากที่สุด เขาเอ่ยออกมา พร้อมกับบรรจงซับน้ำตาของเธอ ด้วยริมฝีปากหนาที่แสนจะนุ่มนวลและอ่อนโยน อย่างทนุถนอม น้ำหอมแน่นิ่งไม่ขัดขืน เธอกอดตอบรับ ชายหนุ่มกระชับชิดสัดส่วนมากกว่าเดิม เมื่อเห็นว่าน้ำหอมโอนอ่อนผ่อนตาม นี่สินะ ความรักที่เขาโหยหาจากผู้หญิงที่เขารักมากที่สุด และนี่คงจะไม่มีอกแกร่งไหนที่เธอกอดแล้วรู้สึกแสนจะอบอุ่น จบตอนที่ 31 อ้อมกอดที่แสนอุ่น ในนิยายเสียงเรื่อง ผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจ